สวัสดีครับร้านซับโพไพแทรกเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม วันนี้พามาชมสินค้าครับ ในร้านอีกตัวหนึ่งเป็น ดัมนะครับ เครื่องอีซูร้อยฝาขาว หกล้อครับ ลองฟังเสียงรถ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเป็นหกล้อ หกล้อดัมครับ ตัวนี้ไม่มีเอกสารนะครับเป็นใบซื้อขายเท่านั้นไม่มีเล่ม สำหรับราคาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาท เครื่องดีคัสซีสวยครับ ครับ ลองพาชมวิดีโอทดสอบประสิทธิภาพการงานของรถดำคันนี้กันครับ ราคาเบาๆไม่แพง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ดำคันนี้ อีซูร้อยครับฝาขาว เครื่องฟิตสตาร์ทง่ายครับ อีซูร้อยฝาขาว รถดำนะครับ สนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพแทรกเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ทดสอบระบบดำนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับรถดำ กระบอกใหญ่ เครื่องอีซูร้อยฝาขาวครับ ระบบเบรก กระบอกใหญ่นะครับ คัสซีก็สวยอยู่เครื่องดี เอาลงมานะ ครับรถดำนะครับ อีซูร้อยฝาขาว เยี่ยมดำเบิ้ง ส่วนระบบดัมอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับราคานี้สุดคุ้ม รถดำอีซูร้อยฝาขาวครับเครื่องดี เอกสารซื้อขายนะครับ กับปลาดำพื้นสวยครับ ไม่ผุ ครับสนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ไปขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเอกสารซื้อขาย สำหรับรถดำ สวยๆคันนี้ครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องอีซูร้อยฟ้าขาวครับ ดำกระบอกใหญ่ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับราคานี้ จัดโปรสวยๆกันเลย ครับท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับหรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ